ทางเข้าอยู่นี่ อ้าวเด็กร้องไห้ออกมา เกิดอะไรขึ้น น้องไม่ประทับใจเหรอ สวัสดีค่ะ โอฮายโยโกไซมัสอรุณสวัสดิ์นะคะ ตอนนี้ซอฟอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เพิ่งออกมาจากสนามบินฮาเนดะ วันนี้เป้าหมายของเราค่ะ คือการไปห้องพักที่โตเกียวดิสนีย์แลนด์ค่ะ ดูเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ เพราะว่าคือเครื่องเล่นเนี่ยเคยไปเล่นแล้วไง แต่โรงแรมเขาเนี่ยยังไม่เคยพักนั่นแหละประเด็นนะคะ ซึ่งวันนี้แหละเราจะเข้าไปดูกันว่าโรงแรมเนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเบ็ดเสร็จเป็นเวลาประมาณ 9 นาฬิกาประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปดูว่าถึงที่พักแล้วเนี่ยไปเช็คอินแล้วจะเป็นยังไง ห้องพักของพวกเราจะเป็นยังไง ตื่นเต้น อ้าวทำไมมืด อ๋อสบาย <laughs> เอาละค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมนะคะ บ๊ายบาย มาถึงแล้วนี่โรงแรมของเราค่ะโตเกียวดิสนีย์แลนด์ hotel ให้ดูนิดนึงข้างหลังนู่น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 ใหญ่อลังการเวอร์วังอย่างกับปราสาทโอ้โห อายุปานานปะอายุป่านนี้แล้วยังตื่นเต้นเลยนะกำลังจะบอกว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นทางไปโรงแรมแต่ตรงนู้นนี่คนเยอะๆตรงนู้นนี่คนเยอะๆค่ะ คือทางเข้าสวนสนุกนะคะ ซึ่งเราจะยังไม่เข้าค่ะวันนี้เราเล่นตัวนิดนึงค่ะเพราะว่าเดินทางมาเหนื่อยไงก็ต้องเช็คอินก่อนใช่ไหมล่ะมาตามมาค่ะ เราจะไปที่พักทางนี้ใช่ไหมมาลุยค่ะ เขาว่ากันว่าที่เนี่ยเวลาจะจองพักอะจองยากมากเลยนะ คือแบบตารางแน่นเกือบตลอดปีอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบโชคดีที่จองได้นะคะ ได้มา2 คืน <laughs> ได้มา2 คืนน่ะก็ยังดีนะ ขอเก็บตก detail อะไรนิดนึงได้ไหมมาดูนี่ดิเนี่ยกลับบ้านไปนะจะสั่งออกเหล็กทำรั้วบ้านแบบเนี้ย <laughs> เป็นรูปมิกกี้เมาส์อ่ะคือติ่งขนาดไหนให้ดูต้มหูนิดนึงซูมได้ไหมซูมได้ไหมหรือมันเห็นไหมนี่ดูความมิกกี้เมาส์ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะกลับไปออกเหล็กทำรั้วบ้านแบบนี้นะจำไว้นะทุกคนช่วยกันจำไว้นะโน้ตโน้ตโน้ตนี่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 หน้าตาอย่างนี้ <laughs> มิกกี้เมาส์ <laughs> จะทำแบบนี้เป็นกรงบ้านให้มีอะไรอย่างเงี้ยนะ จากจุดนี้เนี่ยเหมือนคฤหาสน์เลยดู ขอทำตัวเป็นบ้านนอกเข้ากรุงนิดนึงนะ <laughs> ดูสิหุยเหมือนปราสาทเจ้าหญิงเลยไปตามมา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 ค่ะตามมาค่ะ โอ้ ลำบากลำบนเลย <laughs> ดูกระเป๋าก็หนักหนักนะมา บ่ย่านค่ะบ่ย่านมาเร็วทางเข้าทางเข้าอยู่นี่ อ้าวเด็กร้องไห้ออกมา เกิดอะไรขึ้น น้องไม่ประทับใจเหรอ เฮ้ย น้องกรีดร้อง โอ้โอนะน้องทุกอย่างเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเชื่อพี่ทุกปัญหามีทางออกเสมอนะคะ งอนพ่อแม่เดินไปนู่นแล้ว Hi
Right side.
Right side okay Third floor okay thank you เข้ามาแล้วมาดู สวยค่ะเข้ามาเราก็พบกับบันไดค่ะ เขาบอกว่าให้เราไปที่ชั้น 3 เลี้ยวขวาไปชั้น 3 เพื่อไปลงทะเบียนเช็คอินนะคะ โหยมินิมาร์ทมินิมาร์ทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกอย่างของมินิมาร์ทยังเป็น disney ค่ะดูสิคะซูมเข้าไปดูเห็นทิชชู่ไหมโอ้โหทิชชู่ยังเป็น disney แปรงสีฟัน disney ยาสระผม disney โอ้แม่เจ้า จะเป็นลัทธิแล้ว มาแล้วลิฟต์ โอเคค่ะ ได้ยินเสียงลิฟต์เปล่าเป็นเสียงมิกกี้เมาส์ มิกกี้พูดภาษาญี่ปุ่นค่ะฟังไม่ออกนะคะล็อบบี้ทางนี้ค่ะโอ้ยดู สวยมากดู chandelier ด้านบนสิคะ ดูบรรยากาศรอบๆว้าว ทุกคนคะซอฟชอบอย่างหนึ่งมากเลยตั้งแต่มาอยู่ในล็อบบี้ที่นี่เนี่ยที่นี่เขาใส่ใจถึงวัยเด็กค่ะเพราะเป็น disney ค่ะนี่ดูที่นั่งรอค่ะรอเช็คอินที่พักสำหรับน้องๆหนูๆเผื่อไม่เชื่อว่าเป็นอันเล็กจริงๆอ่ะซอฟมานั่งให้ดูว่ามันเล็กดูสินั่งได้ใช่ไหมมันจะไม่หักใช่ไหมเฮ้ยนั่งได้ดูสิเป็นเล็กเด็กน้อยแล้วก็มีแบบอะไรอย่างเงี้ยดูสิชอบมากค่ะใส่ใจถึงวัยเด็กนะคะเป็นอะไรที่ดีมากถึงแม้ว่าเราก็เด็กไง <laughs> ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงซอฟขอตัวหาที่เช็คอินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันอีกทีบนห้องนะว่าหน้าตาห้องพักซอฟที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงค่ะแล้วเจอกัน เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาเข้าห้องพักเราแล้วตอนนี้เรายืนอยู่หน้าห้องของพวกเราแล้วค่ะ5201ค่ะนี่มีอะไรอยากจะอวดอยากจะอวดบัตรนี่หน้าตาคีย์การ์ดเข้าห้องของเราค่ะน่ารักสวยหรูที่สำคัญดูสิมีชื่อเราด้วยนะเห็นไหมแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยมีชื่อเราสแกนลงไปเลยนั่นหมายความบัตรนี้เนี่ยเป็นของเราค่ะมาค่ะชักช้าอยู่ใหญ่ค่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราเข้าไปดูดีกว่าว่าห้องพักเราเป็นยังไงนะพร้อมยัง เวลาสำคัญที่สุดในชีวิตซอฟณบัดนี้1 2 3 เข้าได้แล้ว มาเร็ว ยินดีต้อนรับสู่ห้องพักเจเดน โอ้ มาดู มาถึงแล้วอะเปิดให้หมดทุกอันค่ะ มีอะไรเปิดหมด อันนี้คืออะไรอะอันนี้คืออะไรอะเขาแบ่งระหว่างห้องส้วม ไว้ชิงช่องค่ะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำอยู่ตรงนี้ มีอ่างอาบน้ำมีอ่างอาบน้ำดู มีอ่างอาบน้ำดีใจชัยโยเย่เย่นะคะ ก็มาค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนของเรา นี่ ท่านมาแล้วค่ะ เฮ้ย ใครสังเกตบ้างว่าห้องนี้เนี่ยเป็นธีมอะไรคะน่าทราบไหม นี่ก็คือห้องแบบธีม Beauty and the Beast โฉมงามกับเจ้าชายอสูรค่ะ อย่างที่เห็นได้ ที่สำคัญตรงนี้นี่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  ม่าน หุยม่านยังสวยเลยอะแก นี่ค่ะ โอ้โห นี่วิวห้องพัก ดู ตรงนู้นเนี่ยเห็นไหมมีรถไฟด้วยมีรถไฟด้วย รถไฟก็น่ารัก ด้านหน้าที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็นสถานีโตเกียวดิสนีย์แลนด์ station ก็คือสถานีโตเกียวดิสนีย์แลนด์ <laughs> นะคะ ก็คือนั่งรถไฟมาลงตรงนี้แล้วด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสวนสนุกแล้ว นี่ไงรถไฟวิ่งแล้วรถไฟวิ่งแล้ว โอ้โห กำลังสวยงามกำลังสวยงาม ใช้ได้เลยอะวิวจากหน้าต่างซอว่าใช้ได้เลยนะ ดูดีค่ะ ดูดี ไม่ผิดหวังค่ะ นี่ มุมไว้ดูทีวี นี่เลย ไว้ดูทีวีค่ะ เฮ้ย มีชุดนอนให้ด้วยอะจริงเหรอ ไหนดูดิ เฮ้ย มีชุดนอนให้เหรอ เฮ้ย ไม่ต้องเตรียมมาเองค่ะ มาที่นี่มีชุดนอนให้ไหน ขอลองดูหน่อยดิหน้าตาชุดนอนเป็นยังไงอ่ะไซส์ M อ่ะเอ้ยไม่เป็นไรใส่ได้แหละเนาะใช่ปะเฮ้ยน่ารัก น่ารักอ่ะ มีขายไหมอ่ะ เฮ้ยน่ารัก เดี๋ยวนั้นนี่มันไซส์ M เหรอ มัน M ไหนวะทำไมมันตัวใหญ่แมนผู้ชายหรือเปล่า เฮ้ยมันใหญ่อ่ะ เฮ้ยมันน่ารัก นี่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 มีกางเกงด้วย ตรงนี้มีตู้เซฟนะคะ ชุดนอน เดี๋ยวนะชุดนอนใช้นี่เขาเก็บตังค์ปะวะ <laughs> ปรากฏคลี่ไปแล้วโดนเก็บตังค์ไปเรียบร้อยแล้วไม่น่านะ มีตู้เย็นไหมโอ้โห ดู โหวางอย่างสวยงามค่ะ เป็นแอลกอฮอล์คือไม่ได้สนับสนุนให้ดื่มนะแต่แค่ให้ดูว่าน่ารักอะสวยพร้อมเตรียมพร้อมสำหรับผู้ใหญ่ก็มาพักได้นะคะ เด็กๆก็ชอบกับบรรยากาศไปแล้วข้างล่างมีอะไรอะ มีตู้เย็นค่ะ เรามาดูกันว่าในตู้เย็นเนี่ยเขามีอะไรให้เราบ้างค่ะ 1 2 3เอ้าทำไมเปิดไม่ได้อ๋อเปิดผิดฝั่ง <laughs> เจน นอมีน้ำดงน้ำดื่มนะคะ ซึ่งเดาว่าถ้าเราหยิบเราก็จ่ายตังค์นะคะ <laughs> ก็จะไม่หยิบนะ <laughs> ปล่อยไว้อย่างนี้ มาค่ะ มีกระติกน้ำร้อนแล้วก็มี decoration ต่างๆ ที่เป็นแบบธีมโฉมงามกับเจ้าชายอสูรค่ะทุกคน มาเสพและซึมซับกันค่ะ เสพค่ะ ซึมซับค่ะ ซึมซับ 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 และที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ซอฟตื่นเต้นเองค่ะ คือนี่เลยค่ะนี่ รีโมทค่ะ มันเป็นรีโมทเหมือนแบบรีโมทแอร์รีโมทห้องรีโมททีวีรีโมทหลายๆอย่าง คือที่ซอฟตื่นเต้นเนี่ยเพราะว่ามันอย่างนี้ค่ะ นี่ดูนะ โห มันเป็นรีโมทที่แบบเหมือนโทรศัพท์สมัยก่อนเลย <laughs> เนี่ย feel มันเหมือนแบบมีคนโทรเข้ามาแล้วก็แบบ もしもし ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค see you bye bye แล้วก็แบบตุ๊ดวางสาย เอาละค่ะ แล้วตอนนี้ซอฟก็อยู่โซนห้องน้ำนะคะเมื่อกี้นี้เนี่ยยังไม่ได้พามาดูนี่ ตื่นเต้นมากอยากให้ทุกคนได้ดูค่ะน้อมันคือเจนเซ็ตเครื่องห้องน้ำในห้องน้ำนะคะก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ซึ่งดูดิเฮ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้แก้วน้ำ แก้วน้ำไว้ใช้สำหรับแปรงฟันค่ะ เฮ้ย เอากลับบ้านได้ดู Take me home with you เอากลับบ้านได้ค่ะ เฮ้ย ไม่เหลือแน่นอนซอฟเอากลับบ้านแน่นอน <laughs> ค่ะพอเข้ามาในห้องน้ำเนี่ยสามารถอาบได้2ส่วนนะคะ ระหว่าง1นี่เลยค่ะ ให้ดูเห็นไหมมันคือฝักบัว ฝักบัวที่ติดอยู่บนเพดานนะคะ เราสามารถเปิดแล้วเราก็นั่งอาบด้วยเก้าอี้แบบคนญี่ปุ่นแบบนี้ได้นะคะ หรือเราจะอาบแบบว่า อยู่ในอ่างแช่น้ำชิลๆก็ได้เช่นกันค่ะนี่ค่ะ จะมีรวบรวมลายการ์ตูนตัวละครนะคะ ตัวการ์ตูนแล้วก็แบบสีสวย นี่คือวอลเปเปอร์โซนห้องน้ำนะคะ ให้ดูพื้นด้วยดีไหม จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงอันนี้นี่คือพื้นและนี่ก็คือถุงเท้าซอฟ <laughs> และนี่ก็คือพื้นด้านนอกค่ะ เป็นพรมพื้นนุ่มมากนะคะ แล้วก็ด้านนอกมีวอลเปเปอร์เหมือนกัน แต่วอลเปเปอร์ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกลายหนึ่งเป็นชั้นแบบชั้นหนังสือนะคะ เพราะว่าเจ้าหญิงของเราชอบอ่านหนังสือ มีตัวละครประดับอยู่ แล้วก็นี่ค่ะ มีเจ้าดอกกุหลาบ นี่โต๊ะเครื่องแป้งสวยงามเลิศมาก โอ้โห ที่สำคัญค่ะ ถ้าใครสังเกตเห็น ใช่เนี่ยแหละตัวละครในเรื่องโฉมงามกับเจ้าชายอสูรค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันที่ตรงนี้นะคะ นี่มันเป็นหนังสือวางไว้อยู่ตรงนี้ค่ะ มันเขียนว่าโตเกียวดิสนีย์แลนด์ hotel ค่ะ ใช่ <laughs> เปิดขึ้นมาชวบข้างในนะคะ ก็จะมีพวกแบบเมนูอาหารไว้สั่งได้นะคะ รวมไปถึง อันนี้ เฮ้ย โปสการ์ดใช่ไหมเฮ้ยใช่ แสดงว่าอันนี้เอากลับบ้านได้ค่ะทุกคนคะใช่ไหมไม่มีใครบอกแต่ซอฟคิดว่าใช่ <laughs> ลายที่สองไหนดูซิเฮ้ยสวย อันนี้ก็มีซองจดหมาย อันนี้ก็คือกระดาษเขียนจดหมาย เอากลับบ้านให้หมดเลย <laughs> เอากลับบ้านให้หมดค่ะ มาค่ะ ต่อไปตรงนี้มีอะไรบ้างคะ ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ซึ่งเราสามารถอ่านหรือซื้อตรงนี้ได้ ซึ่งทั้งหมดเป็นภาษาญี่ปุ่นและซอฟก็อ่านไม่ออกค่ะ เย่ เย้เอาละค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาห้องพักนะคะ วันนี้ที่เรามาดูกันซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาพักเลยจะบอกว่ามันหรูหรามากรู้สึกหลุดไปอยู่ในโลกของโฉมงามกับเจ้าชายอสูรเลยเป็นโลกการ์ตูนเลยนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยโรงแรมดิสนีย์แลนด์นะคะ แต่ละห้องเนี่ยเขาบอกว่าตกแต่งไม่เหมือนกันด้วย อย่างห้องนี้ที่เราพักเนี่ยเป็นโฉมงามกับเจ้าชายอสูรใช่ไหมห้องข้างๆเนี่ยเขาอาจจะเป็นแบบเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าแล้วห้องถัดไปอาจจะเป็นแบบเจ้าหญิงนิทราอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจนะคะ กับการพาทัวร์ห้องพักของซอฟในคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ซอฟด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวยังไงซอฟขอตัวเข้าที่พักจัดข้าวจัดของให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้ และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ ไม่มีพลาดคลิปใหม่ๆของซอฟแน่นอน <laughs>